ต้นกระถินจ้ะทุกคนแตกยอดงามๆเลยดูปลูกในกระถางนี่จ้ะยังไม่ลงดินเลย
มะกรูดกำลังแตกใบงามยอดงามๆเลยจ้า แล้วก็โหระพาด้วยนะจ๊ะ
ต้นมะเขือเทศจ้ามะเขือเทศ แล้วทางนี้ก็เป็นแตงกวาจ้า แต่เอกราบจุงกะสวัสดีแม่เอาปองบนกรุบกรุบเนียเจลอสนกสุขสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกๆคนนะคะ Bonjour à tous comment allez-vous ปกมัวสวัสดีเบียง พบกับช่อง สาวตาพาแซบ in France นะจ๊ะวันนี้สาวตาไม่ได้พาแซบเลยจ้ะเด้อวันนี้จะพาไปดูผักสวนครัวเออ <laughs> เพิ่งมาอยู่บ้านเอ่อ ปีนี้ปีแรกเพิ่งจะได้ลงผักครั้งแรกเลยนะคะลองดูนะคะแล้วก็ อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ให้ดูว่าสาวตาปลูกอะไรบ้างนะคะสวนครัวสวนน้อยๆ ผักเอ่อสวนครัวของสาวตานะจ๊ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกนะจ๊ะ เซอร์ไพรส์ผักขึ้นเองโดยทำตามธรรมชาติผักชนิดนี้สาวตาชอบมากลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากๆเดี๋ยว เอออันดับแรกสาวตาจะไปรดน้ำผักในสวนก่อนนะจ๊ะตามสาวตามาเลยนะคะไปดูกันว่าผักสวนครัวที่สาวตาปลูกปีนี้มันมีอะไรบ้างนะคะมีของดีก็ต้องโชว์ใช่ไหมคะทุกคนนะคะดูสิคะต่อสายยางแล้วจ้าต่อสายยางจากในบ้านเดี๋ยวจะไปรดน้ำผักกันจ้าไปจ้า เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เอ่อรดน้ำผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสาวตาจะพามาดูจ้าว่ามันมีอะไรบ้างนะจ๊ะอันนี้เพิ่งปลูกปีแรกนะคะปีแรกมาอยู่บ้านหลังนี้ปีแรกเพิ่งปลูกครั้งแรกเมื่อก่อนนะแถวนี้เอาหญ้าจะรกมากสาวตาถอนเองเลยจ้ะใช้มีดอิโต้ มีมีดอิโต้เล่มหนึ่งถอนหญ้า ออกนะคะ จนเกลี้ยงเลย <laughs> เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบอกนะคะ ผักที่มันขึ้นเองโดยตามธรรมชาตินะจ๊ะ เดี๋ยวก็รู้กันจ้า ไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ที่สาวตาปลูกไว้เลยจ้า อันนี้คือผักชีจ้ะ ผักชีป้อมเด้อ ดูกำลังขึ้นสวยๆเลยต้นอ่อนๆเลยนะจ๊ะทุกคน รดน้ำเมื่อกี้มันก็เลยเปียกชุ่มไปหน่อยเด้อจ้ะเด้อ สาวตาจะรดน้ำเอ่ออาทิตย์ละสองครั้งนะคะ และนี่ก็ดอกดาวเรืองจ้า ปลูกไว้ถวายพระนะคะ ไว้สวยงามด้วยนะจ๊ะ อันนี้สาวตาซื้อต้นที่เขาเพาะมาแล้วหกต้นจ้ะ เอามาปลูกไว้นะคะ ทางนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งจ้า ต้นดาวเรือง ปลูกเพื่อความรุ่งเรือง <laughs> เป็นสิริมงคล นี่ อยู่นี่อีกสอง อีกสามต้นจ้า แล้วทางนี้ก็เป็น มันคือบรอกโคลี Ça c'est chou de brocoli ต้นบรอกโคลีนะคะ สาวตาก็จะซื้อต้นที่เขาเพาะมาแล้วนะคะ ถาดหนึ่งมันจะมีหกต้นนะจ๊ะ ไปยาวไปนู่นเลย มีหกต้นนะจ๊ะ ถาดหนึ่ง เออ ซื้อมาต้นยังเล็กๆ เดี๋ยวนี้มันเริ่มโตแล้วจ้ะ ต้นบรอกโคลีนะจ๊ะ ก็ดีค่ะ จะได้กินใบมันด้วย แทนคะน้าไปเลยนะจ๊ะ ผัก เอ่อ เมล็ดพันธุ์ผักคะน้าของสาวตาหมดนะจ๊ะ อันนี้คือต้นปักถั่วด้วยจ้ะ ถั่วนั่งอ่ะ ถั่วปีเหรอ ถั่วนั่งอ่ะ ถั่วเมล็ด เอ่อ ออกสีม่วงๆอ่ะ ว่าละ เขาเรียกถั่วนั่งเนาะ อันนี้คือต้น เอ่อ สลัดคาลเหรอ คาล คาล นั่นแหละคะน้าคาลนะคะ นี่ กินใบมัน เอาไปใส่ผัด เอ่อ อะไรนะ เออ ราดหน้าสุดยอด นี่ ทางนี้ ต้นมะเขือก็ออกเริ่มออกดอกแล้วจ้า ซื้อมาสองต้นนะคะ อันนี้มะเขือพันธุ์แบบว่าพันธุ์สีขาว มะเขือยาวนั่นแหละพันธุ์สีขาวสาวตาชอบมันกินมันหวานดีนะ ต้นเอ่อมะเขือเปราะบ้านเราสาวตาก็เพาะเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ขึ้นให้เลยค่ะ เมล็ดพันธุ์เอามาจากบ้านเราเหมือนกัน มันไม่ขึ้นให้เลย ที่นี่เขาไม่มีขายมะเขือเปราะแบบบ้านเรา แล้วนี่ก็ต้นเอ่อโหระพาจ้าโหระพาค่ะทุกคน นี่ ทางนี้ก็มีอีกสองต้นนะคะไอ้ถั่วนั่งอ่ะ ถั่วนี่จ้ะ <laughs> มีอยู่นิดนิดนึง มะเขือเทศทางนี้ก็มีจ้าดู สาวตา เอ่อ มะเขือเทศที่ว่ามันเน่าในตู้เย็นแล้วสาวตาก็เอามามาทิ้งไว้โยนโยนมันทิ้งไว้มันขึ้นมาเองดูสิคะขึ้นมาเองนะนี่ อันนี้พันต้นมะเขือเทศไม่ได้ซื้อเด้อมันขึ้นมาเองจ้า
อันนี้ก็มะเขือเทศเอาดินมาใส่กระถาง มันมันขึ้นเอง อีกนะคะ เอาเอาดินในสวนนี่แหละจ้ะเอามาใส่กระถาง มันก็ขึ้นมาเองอีก แล้วทางนี้ก็เป็นมะละเออไม่ใช่มะละ แตงกวาจ้ะแตงกวานะคะทุกคนแตงกวา แตงกวาเยอะเลย เดี๋ยวก็ได้กินแล้วจ้าแล้วในกระถางนี่ก็เป็น เอ่อ กำลังขึ้นต้นอ่อนๆอยู่เลยนะมันคือ ใบแมงลักจ้ะผักอีตูด้วยจ้ะผักอีตู อันนี้ก็ต้นพริกเพาะ มันยังไม่ขึ้นให้เลยนี่จ้ะ มันขึ้นให้แต่ว่ามันยังไม่โตเลยดู ว่าจะลงดินซะหน่อย และทางนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดจ้าใบมะกรูดตอนที่สาวตาเอาเข้าไปในบ้านนี่จ้ะ เอ่อใบมันแบบว่าไม่ค่อยมีเลยมันเพิ่งจะแตกมาใบยอดใบใบเอ่ออ่อนๆงามๆเลยนี่จ้ะมะกรูดบ้านเราเลยจ้าต้นนี้ประมาณสี่ปีได้นะคะปลูกใส่กระถางหน้าหนาวสาวตาก็จะเอาเข้าบ้านจ้ะดู โหระพาด้วยอยู่นี่โหระพาสาวตาก็ เออซื้อต้นมันมานะคะ ซื้อต้นมันมากระถางหนึ่งแล้วแล้วสาวตาก็ตัด กิ่งมันอะ เด็ด กิ่งมันออกตัดยอดเด็ดยอดมันโอ้โหดูสิคะมันแตกใหม่ สวยงามโอ้โหไปกินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยแซ่บ <laughs> ไปแกงใส่แกงกะทิก็อร่อยด้วยจ้ากินกับขนมจีนเนาะ โอ้ย แล้วทางนี้ก็จะเป็นต้นกระถินจ้าต้นกระถินสาวตายังไม่ได้ลงดินเลยนะปีนี้ ยังไม่ได้ลงดินเลยใส่กระถางลงไปก่อนให้มันตัวต้นใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะมีอยู่สามต้นจ้าดู กำลังแตกยอดอ่อนๆเลยเดี๋ยวได้เวลา เออไปตัดจิ้มน้ำพริกแล้วได้จ้าเด้อ เด็ดไปจิ้มน้ำพริกอ่ะอุ้ยดูยอด พูดแล้วก็หิวข้าวเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วสิ่งสำคัญ ที่สาวตาจะให้ดูมันคืออะไรนั่นเหรอคะที่สาวตาพูดไว้ตอนต้นคลิปนะจ๊ะมันคืออะไร มันคืออะไรเหรอแทนแทนแทน นี่ไงคะทุกคนมันขึ้นเองโดยธรรมชาติเลยนะมันคือ ผักโขมค่ะผักโขมจากบ้านเราจ้ะ มันขึ้นเองเลยนะคะเนี่ยผักโขมไทยจ้าผักโขมไทย สาวตาชอบมากเลยผักโขมเนี่ยเออดูสิคะทางนี้น่ะ เยอะมากลวกปตีเดินลวกปตีนี่ลวกปตีภาษาเขมรลวกปตี เลิ่งคุณเองต้นกำลังอ่อนๆเดี๋ยวสาวตาจะถอนไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะมันขึ้นเองโดยธรรมชาติเลยนะคะนี่ดู สาวตาไม่ถอนทิ้งนะคะเดี๋ยวจะถอนไปลวกลวกไปจิ้มน้ำพริกนี่จ้าดูเยอะแยะทั้งนั้นเลยจ้านั่นนั่น ผักโขมไทยจ้าโขมไทยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะดูดูนี่มันขึ้นแซมกับต้น ขึ้นแซมกับต้น เอ่อพันแตงกวานะจ๊ะดูเยอะมากเดี๋ยว สาวตาจะถอนนะคะถอนไปลวกจิ้มน้ำพริกนะจ๊ะทุกคน สุดยอดมากเลย มันขึ้นเองในกระถางก็มีนี่สองสามต้นเดี๋ยวจัดเลยจ้ะเดี๋ยวจัดเลย ถอนเลยจ้ะทุกคนต้นอ่อนๆเลยนี่ดูนี่ นี่ ดู ถอนไปลวกจิ้มน้ำพริกจ้า ดู ชอบมากเลยจ้ะทุกคนตีจ้ะลวกปตีเด้อบางโอนี่ลวกปตีเลิงคุณเองเลิงคุณเอง นังซูนครูนี่ เก็บเลยจ้าผัก โขมไทย ขึ้นเองโดยธรรมชาติอร่อยด้วยดู นะคะดู เดี๋ยวถ้ามันออกดอกสาวตาจะเก็บดอกมันน่ะดอกแก่ๆมันเอาไว้โรยปีหน้าให้มันขึ้นมาใหม่นะคะถอนเอาเลยจ้ะ ถอนเอาเลย จัดไปจ้ะอย่างต้นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะปล่อยให้มันโตนะจ๊ะไว้เก็บกินรอบหน้าอีกประมาณอาทิตย์หน้าก็กินได้นะจ๊ะต้นเล็กๆนะคะ เก็บเอาเก็บเอา ผักขึ้นเองโดยธรรมชาติ งามๆเลย เอาละค่ะทุกคนพอแล้วได้พอประมาณแล้วได้พอประมาณเดี๋ยว จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะจ๊ะ
เป็นยังไงล่ะคะทุกคนได้มาเยอะเลยผักโขมไทยนะจ๊ะ ขึ้นเองโดยธรรมชาติในดินแดนฝรั่งเศสนะคะทุกคนดูลาล่าสวยงามมากเลย ลวกจิ้มน้ำพริกแซ่บๆเลยจ้า เป็นยังไงจ๊ะ ได้มาเยอะเลยผักโขมไทยนี่ค่ะขึ้นเองโดยธรรมชาติเลยนะจ๊ะ เอาละค่ะขอบคุณนะคะทุกๆคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวนะคะคลิปหน้าสาวตาจะล้างทำความสะอาดนะคะให้ดีที่สุด เอ่อแล้วก็จะลวกจิ้มน้ำพริกก็ดูนะจ๊ะว่าสาวตาจะกินกับน้ำพริกอะไรนะจ๊ะคอยติดตามชมคลิปหน้าด้วยจ้ะเด้อซะเซโซเอ่อ épinards thaï sauvage il pousse dans mon petit potager ขึ้นเองโดยธรรมชาติในสวนบ้านเราเองเลยนะคะเอาละค่ะบ๊ายบายละค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกบ้านด้วยจ้ะเด้อบ๊ายบายจ้าพบกันคลิปหน้านะจ้าเดี๋ยวจะลวกจิ้มน้ำพริกกินโชว์กินโชว์จ้าของโปรดสาวตาเลยเด้อจ้าเด้อนี่ จะดอเสละสิโทบง